เลือนอ่อน อำนานคนที่ไม่นอนถึง 6 ทุ่ม เฮ้ยลูก ไอ้ลูกชาย เฮ้ย เออ ใช่ ใช่ เออ ใช่ โอ้ย ไอ้ฝั่งนี้มันเล่นโง่ดีวะ โอ้ย เล่นโง่จริงอะ นี่ก็เล่นแครี่อะ อย่าอ่อนนะวะ เฮ้ย ลูกชาย เนาะ อะไรคะแม่ ไม่ลูกไม่นอนถึง ไม่ลูกนอนอีกวะ นี่ 6 ทุ่มแล้วนะ ไม่ แม่บอกเล่นเกมอยู่อะ เล่นเกมอยู่แม่ เล่นเกม ROV อยู่นี่พ่อแม่ เนี่ยแม่เขาเล่นแรงอยู่อะ รู้ว่ามันแรง แม่รู้อยู่ว่าคือแรงอะไร ไอ้แม่ก็ถามว่ามันไม่นอนแล้วลูก เยอะอะไรกันเหรอ อะไรลูก อะไรของแม่ มันมีอะไรเหรอ โอ้ย โอเค ลูก ตอนนี้แม่ขอไม่อยู่นะ แม่จะไปหาพ่อที่เข้าโรงพยาบาลก่อน เอาครับ ไอ้ว่าแม่มีกฎสามข้อให้นะ อยู่ในห้อง อยู่ในห้องครัว ไปเอา ไปเอานะ โอเคครับแม่ โอ้ย อะไรของมันวะ กฎเอาสามข้อ โลกเลี้ยวปัญญาอ่อนแท้ นี่แกเนี่ย โอ้ย วันนี้มันโง่นี่วะเนี่ย บางทีเราโง่จริงอะเนี่ย เราเล่นอะไรของมันไม่รู้เรื่องเลยวะ โอ้ย คิริ คิริก็กลายเป็นโลน โอ้ย เบื่อว่ะ ไป เฮ้ย เดี๋ยว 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 อาหารยังไง เอ้ย อะไรอะ เฮ้ย เกาะ เกาะ ฮะ เสียงอะไรวะเนี่ย ไหนดิ เกาะหนึ่งก็อย่า มีเสียงเกาะ เกาะ อย่าเกาะใช่ไหม อันนี้แม่เอง เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมแม่มากัดเราจังวะ นี่มันต้องแปลกๆ นะ แม่เหรอ ใช่ไง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไม่ใช่เสียงของแม่นี่ เออ แปลกๆ ฉันขอไปเล่นเกม โอ้ย ไปดู โอ้ย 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 เล่นเกมนี่หว่า โอ้ย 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 แกมาเล่นกันเลย อะไรวะเนี่ย โอ้ ไอ้ฝั่งนู้นเนี่ยมันเล่นเก่งจริงๆ ฝั่งเราเล่นโง่ๆ เหมือนกัน โอ้ย ไม่เล่นดีกว่า ดูช่องนี้ดีกว่า ช่องว่ากระเป๋าน้ำแข็ง เขาดูหา เขาเป็นคนที่ดูนิ้วมีหนังผีสุดจริงๆ โอ้ สุดจริงว่ะ เออ ดีๆ เนี่ย ดีๆ เนี่ย โอ้ ดีๆ ดี อ่ะ เขาดีกว่า เฮ้ย อ่ะ เขาดีกว่า เฮ้ย ฮะ อ่ะ กดดีกว่า กด กด โอ้ย อ่ะ เขาจะ ไม่รู้ เอากดเขาดีกว่า เขาไม่มี โอ้ เขาสอนคืนไงวะ อ๋อ สอน แม่รู้ว่าลูกจะไปเล่นเกม อ๋อ จะไปกดอีอาใครอยู่เนี่ย อย่ากดไปนะ อย่ารู้สึกสิ ฮะ โอ้ย ของแม่นี่ กดอะไรของแม่ อาใครไม่ได้เลยเหรอ อะไรวะ คืออีอาช่องนี้กระเป๋าน้ำแข็ง โอ้ย ชอบแล้ว ช็อตกดท้ายคืออะไร กดสาร โลกวันนี้นะ แล้วลูกเจอใครก็เคาะ ยินเสียงว่าเป็นเพื่อน ลูกอย่าไปเออนะ เฮ้ย ไม่เชื่อกดดีกว่า กดเร็วๆ เร็วดิ โอ้ย อ่ะ จริงๆ ว่ะ เฮ้ย ไปกินข้าว ไปกินข้าวดีกว่า โอเคฮะ โอเค เฮ้ย กินข้าวดีกว่า ทอมมี่ ทอมมี่ ฮะ ทอมมี่เหรอ เพื่อนฉันนี่ เฮ้ย ไอ้กล่องข้าวสารว่าอย่า เอาสีมือขึ้น อย่าเข้าไปขัด ไม่สนดีกว่า เอาดิ ไอ้มี่ เพื่อนสิ เออ เดี๋ยวนะ ทำไมนายมาที่นี่ทำไมล่ะ ฉันมีบอกจะบอกนายมานานแล้วไงเพื่อน ทำไมเหรอ นายรู้ นายไม่อ่านเพื่อนของแม่เหรอ แกรู้ได้ไงอะ ไม่ทราบของแม่เลย จริงแล้วฉันไม่ใช่คนอะไรเลย กูไม่มีสังไงล่ะ เฮ้ย โอ้ พ่อจ๋าช่วยด้วย ทอมมี่ มากับเราสิ ไม่อะ เอ้ย ช่วยด้วย ทอมมี่ มากับเราสิ แม่จ๋า ช่วยผมด้วย ช่วยด้วยครับ แม่จ๋า พ่อจ๋า ช่วยผมด้วย ทอมมี่ มากับเราสิ ฮะ ใครอะ แกทะลุฉันไปเหรอ ข้าซื้อไปก่อนละ ไอ้ซ่า นี่แกทำฉันได้หรือไง เออ ตายเลย เออ ทอมมี่เป็นอะไรไหมลูกพลอย ทอมมี่เป็นอะไรไหม คุณ เกิดอะไรขึ้นคุณ ผมจะไม่นอนดึกแล้วครับ ดีมากลูกชาย นอนดึกนะ เดี๋ยวจะไอ้คนนี้อีก จะไม่รู้ครับ เพราะคนนี้ละอายได้ ก็โหดอำนาจก็โหดทุ่งสางข้อ ไม่ อันนี้ขอพี่คิดอันนี้นะครับ ก็สนุกไหมครับการแสดงของผม สนุกไหม อันนี้ไม่ก่อนที่ผมอ่านเอง ไม่จะมีอะไรมากเลย อย่าไปคิดมาก แค่ดูไปก็พอ เป็นก่อนที่มันจริงในโลกก็น่ากลัวจริงอยู่ อาจจะดึงก่อนไล่อีกอันด้วยนะครับ จะเขียนอะไรไปทำอะไรก็ ขอนะครับ บ๊ายบาย ค่อยเจอกันนะคะ เจอเกมผีอะไรที่ทำให้หมด หรือเกมซาดิสอะไรทำให้ครับ บ๊ายบาย เฮ้ย มีคำเตือนนะครับ เอ้ย ลืมบอกมานานแล้ว ไอ้เกมแค่การแสดง อย่าคิดมาก แค่นี้พอไหมครับ เกมการแสดง คิดมากขนาดครับ บ๊ายบาย ค่อยเจอกันนะครับ บ๊ายบาย